ขอของหน่อย
ลงแรงสี่วีสี่ตาสุดท้ายนะก็ลืมซื้อปืน ติดเล่นเกินนะครับ
ขอของหน่อย
ไม่รู้ว่าจะแบกเพื่อนหรือจะเป็นตัวถ่วง เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเราต้องวิ่งอ้อมนะ เพราะว่า เราไม่มีปืนนะ เรามีแต่ปืนพก
First blood.
ตอนนี้ผมเจอคนแล้วนะ เลือดร้อยแปดสิบ
พบศัตรูแล้ว
ได้ปืนแล้วนะ
Double kill.
โดนสวนมาเกือบตายนะ เหลือเราคนเดียวนะครับ จะแบกหรือจะพาแพ้นะ ดาวหนึ่ง วิ่งอ้อมมาหาเพื่อนมันนะครับ ตอนนี้ เล่นเออหน่อยครับ ไม่ได้เล่นนาน เรียบร้อย
Triple kill.
จะพาเพื่อนแพ้นะครับ